ใช่ มันจะ
โอ้ตายอืม โอ้ตายหมดสวยฉันเลย ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวปลูกตรงนู้นก็ได้มั้ง ไหนเทียนจุดไฟอะไรเนาะ
เทียนจุดไฟ
มีคนดูอยู่ไหม
หนึ่งพันสามร้อยคนครับ
มีคนคอมเมนต์ไหม
มีครับ
คอมเมนต์ว่าอะไรด่ากู
ไหนว่า
ไม่มีครับ
ไม่ลอย
ไหนว่าไม่ลอยเออ
อาจารย์ไม่ไปลอย
ไม่ลอยไม่ลอย
นี่ไงกูลอยกระทงอยู่เนี่ย
ไหนว่าไม่ลอย
เอาจุดกันยัง
ยังเลยค่ะ
มีไฟแช็กอันเดียว
อาจารย์กู ไม่ได้ด่าครับลอยด้วยค่ะ
ไม่ลอยต้นไม้มันสวยพอดีเลย
รอดูลำวง จะได้รวยตามเสีย
เออยังไม่ได้ลำวง
ต่อนั่นก็ได้
อันนี้อันนี้มันจะสั้น
เขาบอกให้ตัดผม
มันต้องแกะก่อนเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาด
อาจารย์ครับตัดผมใส่กระทงด้วยครับมีคนบอก
ฮะ
คนรับพลัง
อ้าว
เอาผมที่ไหนตัด
อ้าวหักหมดแล้ว คุณลื้อของเขาแล้วเนี่ย นี่มันเกะกะ
เดี๋ยวตกลงไปจังเลยอะ
เพลิดเพลินเจริญใจเราเนี่ยโอเคใช่ไหม
ลงไปปลาตาย
ฮะ
เนี่ยมันจะโค่นโค่นไหม
มี
ไม่ไม่ยุบหรอกเต็มที่ก็จะ
อาจารย์พูดวันนั้นด้วยอะครับอะไรเท่อาจารย์ลอยกระทง
อ๋อเดี๋ยวครับหนึ่ง
บอกเท่เท่อาจารย์ลอยกระทง
แล้วก็
ทุกคน
ไม่แหลม
ใส่เส้นผมลงไปด้วย
ที่ลอยกระทงกับผู้ชาย
ลอยกระทงกับผู้ชายว่ะ
ไม่ใช่อาจารย์
เม้นเม้น
ไม่เคยลอยกับแฟนเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ต้องเขียนเขินเนาะ
ไม่เคย
ตรวจด้วย
เที่ยว ชวนไม่ไป
ไม่เคยเลย
สามสิบปีแล้วไม่รู้ลงไหน
ลอย ได้ไม่เคยเลย
เออบอกผ่านสื่อแต่ว่า
จุดกันหมดยัง
ตัดผมลงไปด้วยนะอาจารย์
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
เฮ้ยเดี๋ยวต้องลำวงวะเนี่ย
โชคดีได้ลอยกับเสียอย่าลืมลำวง
จุดย่างจุดหมดยัง
ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย คนครับ Happy Birthday ครับอาจารย์
จริงๆเรามาเรามาผิดมุมหรือเปล่าวะอาจารย์คุณต้องอยู่มุมนู้นแล้วค่อยเดินมาลอยมุมนี้แล้วไอ้คนช่างภาพมาอยู่มุมนี้เพราะคนมาอยู่ตรงนู้นหมด
เอาไปไป
เอาไปใหม่แต่ไฟมันจะย้อนหน้าปะวะ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาลอยตรงนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาลอยไปอธิษฐานตรงนู้น เพราะว่าช่างกล้องมันไปอยู่ตรงนู้นคนมันอยู่เยอะจะได้เห็นคน อ่ะทุกคน
ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยแหละเราก็โดดไปกันอาจารย์
ไม่ใช่เดี๋ยวอาจารย์ย้ายไปตรงนู้น ใกล้ๆไว้ไม่ต้องก็ได้
อ้าวแล้วมันจะลอยไปไหนอ่ะ
โอ้ยแล้วพี่จะต้องส่งยังไงเนี่ย
ตอนนี้สองพันคน
มันก็ไม่เห็นพี่เลยอุ้ย
เอามาสิ
แหมอุ้ยอย่าขยับไป
เราจับเราจับขาอาจารย์
โอ้ยเธอไม่ดับทูบเลยวะ
ว้ายลุกชกช่วงชัชวาน
อุ้ยอยู่ใกล้อาจารย์ไฟลุก
จริงๆมันต้องแยกจากกัน
ใช่เขาเขากันไง
เอายัง
อาจารย์ต้องลอยยังไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะค่อยเดินไปลอยตรงนู้น
ขอต่อไฟหน่อย
ต่อไม่ได้ถ้าต่อมันจะไหม้ธูป
ไม่ได้มันไม่
ต้องแยกกันเนี่ยมันต้องแยกกันอย่างเงี้ย
สุดแล้ว
เอาไว้แต่เทียนก็ได้ไม่ต้องเอาธูป เออแยกได้อย่างนั้นใช่
เอาเอากระทง
อุ้ยระวังไหม้ผมอาจารย์ครับ
ฮะ
ระวังไหม้ผมอาจารย์
เดี๋ยวดับไม่ทัน อ่ะทุกคนตั้งใจเนาะวันนี้เรามาลอยกระทงเป็นการลอยประทีปในถวายไปพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ การที่เราลอยโคมสมัยพุทธกาลสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นการลอย ประทีปเพื่อบูชา ลอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีต นะเป็นการระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่า ธรรมะของพระองค์ได้เดินทางไปในทั่วที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เพราะว่าเป็นการบูชาลอยพระบาท ของพระพุทธเจ้าเพราะพระบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนว่าที่ใดก็ตามที่มีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าอยู่ในที่ใดที่นั่นก็ขึ้นชื่อว่าธรรมะของพระองค์ได้เดินทางหรือยาตราไปถึงที่นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นการลอยกระทง ตามความเป็นจริงไม่ใช่การขอขมาหรือเป็นการบูชาหรือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อพระแม่คงคาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ประการใดแต่ความเป็นจริงเป็นการบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการบูชาต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นการบูชาต่อพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นการบูชาประทีปสมัยก่อนมันเป็นเรียกว่าประทีปไฟคือบูชาด้วยไฟ ลอยลงสู่แม่น้ำ เพื่อให้เป็นสายความสวยงามลงไปในแม่น้ำเนี่ยเป็นสายเพื่อเป็นการบูชาเป็นความสวยงามแต่หลังมาก็เริ่มเป็นการประดิษฐ์ประดอยเป็นกระทงขึ้นมาแล้วก็เอามาลอยน้ำแล้วก็ประเพณีก็เปลี่ยนไปแต่ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาในฐานะชาวพุทธที่เป็นพุทธแท้พุทธตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพุทธที่ไม่งมงายตามหลักของที่พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าคนตื่นธรรมเนาะที่เราพูดเราตั้งกลุ่มคนตื่นธรรมเราก็บูชาพระพุทธเจ้า ตามหลักธรรมคำสอนของพระองค์คือบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นการอธิษฐานของเราเราจะไม่อธิษฐานเพื่ออ้อนวอนร้องขอรอคอยผลดลบันดาลแต่เราจะตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยการอธิษฐานบารมี ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ นะเราก็จะอธิษฐานด้วยกันก็ให้เราอธิษฐานอาจารย์จะไม่กล่าวนำแต่อาจารย์จะนำหมายถึงว่าอาจารย์จะพูดไปเลยและพวกเราก็น้อมรำลึกกูก็ปากเป่าอยู่เนี่ย ลมแรงเกินพวกเราก็น้อมรำลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งพิงสูงสุดของเรา นะก็เดี๋ยวเราตั้งนะโมตัสสะพร้อมกันสามจบแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะนำเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อม ถวายบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมศาสดาสูงสุดของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าในคณะคนตื่นธรรมได้มีโอกาสมาลอยประทีปโคมไฟเป็นกระทงในปัจจุบันถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าและตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีในวันนี้เป็นต้นไปว่าพวกข้าพเจ้าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะตั้งใจทำความเพียรภาวนาเผากิเลสให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ด้วยการปฏิบัติมรรคมีองค์แปดด้วยการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาตั้งสัจจะอธิษฐานว่าชาตินี้พวกเราทั้งหลายจะตั้งใจทำความเพียรเพื่อละอัตตาตัวตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิละราคะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำตั้งใจจะรักษาศีลห้าด้วยการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกและดื่มสุรา จะมีสมาธิภาวนาด้วยการตั้งจิตอธิษฐานในการทำสมาธิเป็นประจำด้วยการจิตจดจ่ออยู่ในเพียงอารมณ์อันเดียวและจะเจริญปัญญาด้วยการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นประจำ พวกข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งสัจจะอธิษฐานในวันนี้เป็นต้นไประลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งด้วยความอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวโดยส่วนเดียวในพระองค์แล้วจะตั้งใจละทิ้งอัตตาตัวตนไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกทั้งหลายกุศลใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายยังไม่ทำให้เกิดข้าพเจ้าจะตั้งใจทำให้เกิดในปัจจุบันกุศลใดทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วข้าพเจ้าจะตั้งใจทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปส่วนอกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้เกิดขึ้นแล้วขอให้ละเว้นและดับจากอกุศลเหล่านั้นได้และอกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะดับอกุศลนั้นลงได้ด้วยเร็วตามสติสัมปชัญญะขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีเหตุแห่ง การมีความละอายชั่วและมีความเกรงกลัวต่อความบาปในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและในอกุศลมูลทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าตั้งมั่นอยู่ในกุศลกรรมบทสิบ โดยประการทั้งปวงที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตให้ถึงพร้อมในปัจจุบันขณะ ถึงที่สุดแล้วขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะเข้าถึงกระแสของความเป็นโสดาบัน ตามเหตุปัจจัยแห่งอริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมา อาชีวะสัมมาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นองค์แปดให้ประกอบพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นองค์ประกอบพร้อมด้วยสมถวิปัสสนาเป็นองค์ประกอบพร้อมด้วยอานาปานสติ ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำความเพียรตั้งใจอย่างถึงที่สุดด้วยอุตสาหะอุสาหหีอัปปติวานีสติสัมปชัญญะให้ตั้งมั่นเกิดขึ้นในปัจจุบัน ให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เป็นบาทฐานของความเป็นอริยบุคคลคือความเป็นโสดาบันละสังโยชน์เบื้องต่ำสามข้อแรกให้ได้สึกยะสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลปตปรามาสในชาติปัจจุบันให้ข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในการเป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบันเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติหรือใครมีอินทรีย์บารมีมากกว่านั้นมีความเพียรภาวนามากกว่านั้นก็ขอให้ถึงพร้อมด้วยมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันได้ความเป็นอรหัตมรรคอรหัตผลและขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะตั้งอยู่บนโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอรอนาคามีมรรคอนาคามีผลและอรหัตอรหัตมรรคและอรหัตผลจงเกิดขึ้นเป็นภาวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ถึงพ้องแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ขึ้นชื่อว่าคนตื่นธรรมในปัจจุบันชาตินี้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ เดี๋ยวลอยตรงนี้เลยเนาะกูเหยียบเรือเลยนะ
เอออาจารย์
จับเรือไว้ให้อาจารย์ด้วยจ้ะ
ว่าความ
จับเรือไว้สองฝั่งจับเรือไว้สองฝั่ง
อันนี้เราลอยเป็นพุทธบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ถวายประทีปด้วยความปราณีตด้วยจิตใจที่ปราศจากราคะโทสะโมหะ น้ำก็อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือน ความชุ่มเย็นแห่ง ธรรม ที่จะชโลมจิตใจเราให้พ้นจาก ราคะโทสะโมหะที่จะชโลมจิตใจเราให้พ้นจากความเศร้าหมองทั้งปวง แห่งอวิชชาทั้งหลายทั้งปวงที่จะช่วยชโลมความชุ่มเย็นให้เกิดขึ้นภายในจิตใจเพื่อดับราคะโทสะโมหะในจิตใจของเรา ก็ให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งน้อมถวายชีวิตนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสาธุ อ่ะ
ทำไมรู้สึกเหมือนน้ำมัน
ไม่ลอยตรงนี้หรอกมันไปลอยตรงโน้น
เออไปลอยทางโน้นก็ได้ไป
เสี่ยงอย่าเสี่ยง
ไม่มีใครช่วยจับเลย
ไม่มีใครช่วย ลงไปมีแต่คนสมน้ำหน้า ลงไหวไหมเนี่ย
ไหวไหม
ระวังค่ะ
นี้
อุ้ย
ตาย
ตัวออก
ตายดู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 
ใครมีไฟ
ใส่
นี่พี่ยืนตรงนี้
ลุงเยอะมากเลยนะ
อะไรถ่ายตรงเนี้ยขอขอถ่ายรูปกับอาจารย์
อ่า
สองคนก่อนสองคนก่อน
ปลาเข้ามาปลา
เอาลูก
ต้องหันทางนี้ดีกว่าอาจารย์ ทางนี้ดีกว่าไหมทางนี้
ใครจะยิ้มถ่าย
เนี่ยมันจะได้เห็นน้ำไงนี่เห็นกระทงไง
ด้วย
อืม
มาเราคนต่อไปเราคนต่อไปถ่ายให้หน่อยดิ
ถ่ายเห็นน้ำไหม
ปาด
ปัดถ่าย
ถ่ายหน่อยลูกอ่ะปลาปู
โอ้ยระวังทูบ
สุดท้าย
ระวังทูบระวังทูบ
ถ่ายยังปัด
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นกล้องแม่เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแม่
อันนี้คนละอันใช่ไหม
ใช่
อันนี้กล้องไหนนี่เหรอ
เนี่ยเหรอ
ปลาปูปูปลา
จิตอันนั้นวิดีโอ
แนวแนวตั้งก็ได้พี่เบนเดี๋ยววิดีโออ่ารูปภาพ
ตอนนี้เหมือนมาลอยข้างนอกแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปทั้งที่เป็นแอดมิน
ค่ะ เอาแอดมินนี่แหละ
พลิกขายหน่อยดิ
ด้วยเออโดนช่อนี้บังหน่อยนึงอ่ะ
เอาเหรอ
ไม่ที่จะ
แม่แม่ยืม
เออกระทงไหมถือกระทง
เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้มันบังอาจารย์หนูยืนฝั่งนี้ได้ไหม
เอาเหรอ
แม่โทรศัพท์แม่ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ตรงนี้หนูหน้ามืด
ต้องอย่างนี้
ตรงนี้ตรงนี้
เออไม่ใช่มันบังหน้าเนาะ อาจารย์
ชัดไหมเนี่ย
ชัดมั้งเอาแม่
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาก่อนเขาก่อนเขาก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปัดถ่าย
ทำอะไร
ดูดูโอ้ย
มันวันเดียวเวียนเวียนทุกคนเลย
ถ่ายยังลูก
จันเต็มดวงมากเลยสว่าง
โอเคยัง
สวยยัง
ถ่ายแม่เร็ว
โอ้อาจารย์สูงมาก
อาจารย์มากันด้วย
ชะลูดเลยอ่ะ
ไม่ที่สูงว่า
กล้องไหนอ่ะ
กล้องไหนกล้องปัดกล้องกล้องอ่ะปลาปลากล้องสวยป่ะ
อันนี้ของใคร
โอเคหนึ่งสองสาม
ร้องไห้อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอค่ะเวียนค่ะเวียนเวียนกระทงอันเดียวเวียนยี่ห้อเดียวกันค่ะเออตรงเนี้ยกิ่งนี้บัง
เดี๋ยวหนูไปยืนฝั่งนี้
ขยับมาอีก
เออขยับมาอีก
อันนี้ก็กิ่งบัง
บังอาจารย์นี่เน่
ผมกำลังจะถามเลยว่ายังสำคัญอยู่ไหมครับ
อาจารย์สูงมาก
อ่ะพี่ไม่ไม่คนนี้ก็จะไปเอง
เร็วหลบหลบหลบเดียวเดียวถ่ายก่อน
นิดหน่อยแรงแรง
ตาย
โดนมืออาจารย์
ไม่โดนไม่โดน
ไม่เป็นไรจ้าถ่ายรูปได้เลยจ้า
มันจะลอยบกไง
โอ้นุ่นมาไม่ทันตอนอาจารย์
เบียร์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 กับเบียร์
ลอยกระทง
เบียร์กับอาจารย์เบียร์
เจริญ
อาจารย์ดูเขาซี่สวีทวิดวิว
เอา
ไม่เอานี่เดี๋ยวไม่เอา
แม่เล็กบอกว่าน่าสนุกจัง
เออไม่ยอมอยู่
อาจารย์กล้องที่ไม่ผ่านเลยอ่ะมันอาจารย์ฟุ้งมากเลยอ่ะ
นี่เช็ดเลนเลยเช็ดเลน
เช็ดเออเช็ดเลนอ่ะ อ่าถ่ายรูปด้วยนะ
โอเคเหมือนเดิม
เปลี่ยนกล้องเดียวกล้องอื่นดิ
ไม่เอามือมือเป็นรูปมหัศจรรย์นะอาจารย์อาจารย์มีลำแสงอะเห็นไหม
เข้าไปแล้ว
อาจารย์มีลำแสงเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้จักถ่าย
โอเคมา ดูหน้าได้อยู่ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
มามา
มันจะไหม้ต้นไม้ไหม
กระโถนจานนี่แหละ
นี่มีหมีด้วย
อ้าววันนี้ผมแดงเลยพี่หนิงว้าวัยรุ่นวัยรุ่นน้ำพริกตกใส่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
กระทงเข้าฝั่งไปแล้ว
กระโถนแผ่ไม่ต้องกระโถนนี่แหละ
ดูดูอาจารย์ด้วยนะอาจารย์ระวังตกตกนะ
แม่แม่เขาขอถ่าย
มีงาน
ดูดูของแม่แม่แม่ทิ้งกระเป๋าเลย
อาจารย์ครับพี่คนพี่คนตื่นยำเข้ามาดูด้วยครับ
อ๋อเหรอ
มีงานลอยกระทงด้วย
กล้องไหนคะแม่
อยู่ที่บ้านจ้ะพี่อยู่ที่บ้านลอยลอยตรงหลังบ้านเลย
อย่าอย่าอย่าปิดคำว่าคนตื่นทำเออนั่นยังไง
โอ้ยอย่าไปอย่าไปกินร้านที่อีกอ่ะ คนตื่นยำ
เออดันออกไปดันออกไป
จะมีงานไป
ลมมันมาทางนี้ไงลมมันเข้าฝั่ง
ต้องไปเจอ
ถ่ายให้มั่ง
โอ้ได้พี่ขอบคุณมากเจอแน่นอนผมไปอีก
เนี่ยเอาไป
อย่าอย่าบังอย่าบังอ่าตามใจหนู
คุณแกคุณแกตา
อะไรอ่ะ
เออเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีกว่าเลยใช่ใช่แม่จะปีเก่งไว้
แม่แม่
สวยเลย
เออใช่สวย
คิดถึงอาจารย์ได้เลยครับพี่เดี๋ยวมีไปอีกแน่นอนพี่หมีบอกว่า
สูตรใส่กระทง
งามเลยไปอีก
ตั้งเวลา
กดย้ำเลย
กดย้ำก็ได้
อร่อยไม่ชอบปลากระปลาอะไรนะปลาทับทิมทอดกรอบ
กดตึ้งตึ้ง
ลบเวลาสิลบเวลาเอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่
แม่ไปก่อนแม่ไปก่อน
ชอบหลาย
ตรงไหนอ่ะ
ยุง
ตรงใคร
นั่นแหละนั่นแหละเอาคนอื่นทำดีกว่า
ป้าถ่าย
นี่นี่กล้องนี้
สวยสวย
แม่กล้องนี้
แม่แม่กล้องนี้
โอเคหนึ่งสองสามครับ
แสง
โอเคเรียบร้อย
หลานหลาน
แจ่มเลย
หลานอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ลูก
สวัสดีครับคุณจิ๋วจิ๋ว
อยู่ตรงนี้คนนึง
คุณหลานไปข้างนู้นสิลูกไป
ไม่ให้ให้
มีทีเด็ดอยู่แล้ว
ตรงนี้
ตรงนี้
สองสาม
ตื่นเต้นลืม
ทำงานเก่งมากเลย
ไปแน่นอน ผมกะว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปทาน
ก็เขาชี้ไปทาง
กำลังว่าจะพาครอบครัวไปทานไปได้ไป ไปถ้าเจอพี่จะบอก
เอาคนอื่นทำมาเอาเร็ว
นี้เดี๋ยวปัดเองนั่นแหละที่นั่งโต๊ะเดียวกับอาจารย์
อีกกระทงเล็กที่เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบบาท สามสิบบาท
บอกเขาแล้ว
จิ๋วมาก
มันเล็กไป
มันเล็กมันก็จมอย่างเงี้ย
บอกแล้วว่ามันจะลอยไม่ได้
อาจารย์ขออีกรูปหนึ่งครับ
อาจารย์ขอรูปเมื่อกี้
มันเป็นยังไงอ่ะไหนผมถ่ายให้ไหมอ๋อรูปของนี้
เมื่อกี้ใครถ่ายก็ไม่รู้อ่ะเอารูปถ่ายที
มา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 
รูปถ่ายมันมันไม่เห็นทั้ง
โอเคหนึ่งสองสามโอเค
แล้วกล้องไลฟ์สดอาจารย์ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
อ๋อ
พี่หมี
ถือให้แม่หน่อยแม่ยังไม่ได้ถือกระโถนเลยอาจารย์ขออีกที
หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสาม
อาจารย์ผอมมาเราอ้วนเลยอ่ะ
โอเคประมาณแปดหมื่นสี่พันลูก
ทำมาขันเลยแปดหมื่นสี่พันลูก
แปดหมื่นสี่พันพระธรรมรูป
ธรรมขันพระธรรมกระโถนพระธรรมกระโถนไม่ใช่ขัน
รักทั้งโลก
อยากถ่ายภาพหมู่ไหม
ถ่ายที่ไหนอ่ะ
มาเร็วเร็ว
มามาถ่ายภาพหมูข้างหน้าระวังนะ
คนถ่ายอยู่
อาจารย์ถอยอาจารย์ลงไปนั่งข้างล่างเอาแม่จะปีถือไหม
ถือค่ะมา
เอามามาอาจารย์จะลงเดี๋ยวหาจุดเราต้องหันหน้าไปทางนู้น
ที่มาหมดเลย
เออว่ะ
ไปถึงก็หันหน้าทางนี้ใช่ไหมอาจารย์
หันหน้าเข้านี่มันจะได้เห็นบ่อ
มาเร็วเร็ว
มาทุกคนถ่ายรูปหมูเร็ว
ขอให้ยำ
แหมสามสาว
ขออนุญาตยืนนะคะ
ยืนเลยยืนเลย
ขออนุญาตยืนนั่งไม่ลงแล้วค่ะ
ไม่เมื่อกี้มันบอกว่าเออ
เมื่อกี้อาจารย์พูดยาวๆเมื่อไหร่จะจบ
ตรงนี้ที่
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนด้วยนะ
เอาเร็วใครมายืนลูกมา
อาจารย์ตกน้ำอีก
นี่นี่นี่เราความดีจนได้ยายอุ้ย
เหมือนจะดีเลยนะอาจารย์ขอโทษนะคะ
มันเอาความดีจนได้
มานี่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 มา
ประเด็นคือกล้องใครถ่าย
ประเด็นใช่ประเด็น
ทำผมหนู
ดึงไปหมดเลยนะ
เอากล้องนี้ถ่ายจริงมาเอากล้อง
นานไหมคะนานไหมคะ
ให้ให้ให้
จะไม่ไหว
เออเข้ามาด้วยกันสิ
เออเออ
นั่นสินึกว่าแม่กันหายไปไหนแม่กันอย่านั่งเลยนั่งไหวเปล่าแม่กันนั่งไหวเปล่าถ่ายใช่ไหมบัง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 จะไปจะไปตรงที่หลังตาแล้วนะหนึ่งสองสาม
พี่แนวนอนเดี๋ยวถ่าย
สองลูกคนถ่ายอะนอน เออแป๊บนึงยังไม่ง่วง ตื่นตั้งแต่ตีสี่นั่นน่ะ
สนิทสนิท
สนิทอาจารย์ปวดหัวไปเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ
ว่าไปได้หลายคู่แล้วนะ
เอ้าเดี๋ยวนี้มันลืมลืม
หลายคู่แล้วนะพูดลงไป
แนวตั้งด้วยนะ
ได้ค่ะอาจารย์หนึ่งสองสามไปไปถึงหนูตั้งใช่ไหมคะ ตัวเองนอนเมื่อขาหนูทำท่าจะนอนเห็นมาก
พี่อย่าทับหนูมากหนูหนักพี่
จะตกจะดิ
ไม่รู้จะไปทางไหน
จะตกมันเนี่ย
สาม
ดูดูดูตากล้องเขาเอียงนะ
คนกลางสามสาม
สามสาม
เอาแล้วสับเปลือไปไหน
กลับไปแล้วค่ะ
เขากลับไปแล้ว
ยังไม่กลับ
เขากลับมาพร้อมแพรรี่ไหมเอ่ยใครวะ
เอาโทรศัพท์หายเหรอ
ใครคะโทรศัพท์เอาทิ้งไว้ที่ออฟฟิศอาจารย์แล้วรีบไปส่งของไงอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะพอละ
อ๋อพี่ต้นกล้าเก็บไว้แกบ้างไม่ได้เก็บใช่ไหม อ้าวอยู่ไหน
พี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ตกเพราะถ้าเกิดหนูขึ้นพี่ตก
อ๋ออยู่ในบ้าน
แต่เราไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์กลับก่อนนะ
ชาสวัสดีจ้าอนุโมทนาจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าทุกคน
พยายามมาอีกที
ได้เดินทางปลอดภัยจ้าอนุโมทนาจ้า
แขกให้วันไหนนะคะ
ยังไม่รู้เลย เพราะว่ายังไม่เสร็จ
ไปอาทิตย์หน้าดีกว่าไม่งั้น
ใช่ไม่งั้นมันจะวุ่นวาย
หลายคนจะมา
อ๋อ
เดี๋ยวมันอีหลักอีเหลือ
ได้
วันนี้ขายน้ำพริกได้ ดีใจแค่อาจารย์ได้สองรอบแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าหล่อนะเนี่ยมีใบอันนี้อยู่
ใช่ใช่หรออาจารย์ทำไมสว่างจังเลยครับเนี่ย
โอ้ยเห็นเรือขยับที่ว่านี่ขยับ
รีบไว้แล้วอ่ะ
อันนี้เขาเรียกหลอน
หลอนหลอน
เหมือนอันนี้ขยับได้เลยอะ
เดี๋ยวนะ ไม่อีหนึ่งอยู่ไหน
ไปไป